กลายเป็นดราม่าร้อนแรงที่โลกโซเชียลต้องหันมาจับตามองอีกครั้งสำหรับวงการหมอลำและดนตรีลูกทุ่งหมอลำบ้านเรา เมื่อบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และผู้บริหารวงโตเกียวมิวสิกออกมาตอบคำถามนักข่าวจาก A Pop Today อย่างชัดถ้อยชัดคำ หลังถูกถามถึงกรณีที่น้องเพลงพิมพ์ลดา อดีตนักร้องสาวเสียงดีที่เพิ่งประกาศลาออกจากวง แพรวพราวแสงทองว่า หากเจ้าตัวตัดสินใจมาสมัครเข้าร่วมค่ายโตเกียวมิวสิกจะมีโอกาสหรือไม่ คำตอบที่บอสบิ๊กเลือกตอบนั้นเล่นเอาโซเชียลสะเทือนทันที เพราะเขาตอบแบบไม่ลังเลว่า ไม่รับครับอาจจะยังนะ แม้ประโยคดูสั้น แต่กลับมีน้ำหนักที่สะเทือนวงการและจุดประกายให้เกิดการถกเถียงเดือดระอุในโลกออนไลน์ แฟนคลับทั้งสองฝ่าย ทั้งทีมบอสบิ๊กและทีมของน้องเพลง ต่างพร้อมใจกันเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างดุเดือด จนกลายเป็นประเด็นร้อนแรงตลอดทั้งคืน หลังคำตอบนี้แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วบนโซเชียล ก็มีชาวเน็ตฝั่งบอสบิ๊กเข้ามาให้กำลังใจมากมาย หลายคนมองว่าคำตอบของบอสบิ๊กนั้น ชัดเจน ตรงประเด็น และได้ใจความ ตัวอย่างความคิดเห็นเช่น สั้นๆ ได้ใจความ รักบอส วงบอสใหญ่ไม่พอ เขาคงไม่มาหรอกค่ะ ตอบได้ถูกใจมากค่ะ ชัดเจนค่ะ ไม่รับนะครับ วันนี้ถูกใจคักสู บางรายยังบอกว่า การตอบแบบนี้ถือเป็นการยืนหยัดในจุดยืน ไม่สร้างความคาดหวังลมๆแล้งๆ และเป็นการปิดประตูดราม่าต่อได้ในอนาคต ในขณะที่อีกฝั่ง โดยเฉพาะแฟนคลับน้องเพลงพิมพ์ลดา กลับไม่พอใจอย่างหนัก หลายคนตั้งคำถามกลับไปยังนักข่าวที่เลือกถามว่า เรื่องนี้ไม่สมควรถามตั้งแต่ต้น เพราะไม่เกี่ยวข้องกับความตั้งใจจริงของน้องเพลงว่าจะไปสมัครหรือไม่ ถามเขาก่อนไหมคะ ว่าเขาจะไปสมัครไหม เขากะ คือสิบอยากไปสมัครดอก คนถามถามเพื่อ ไปถามเขาก่อน อย่าเข้าข้างตัวเอง เข้าใจคำถามนักข่าวถาม บิ๊กก็ต้องตอบแบบนี้เพราะจากกันไม่ดีกับน้อง ในทางกลับกันเราว่าน้องน่าจะรู้ตัวเองดี คงไม่ไปสมัครเหมือนกัน บางรายถึงขั้นบอกว่า การถามเช่นนี้สะท้อนถึงมารยาทของสื่อที่ควรมีเส้นบางๆ ระหว่างการขุดคุ้ยกับการเคารพศักดิ์ศรีของศิลปิน ในกระแสการถกเถียงครั้งนี้ สิ่งที่ทำให้หลายคนรู้สึกสะเทือนใจกว่าเดิมคือ การที่มีชาวเน็ตบางรายออกมาแสดงความคิดเห็นที่แรงจนเกินขอบเขต โดยเฉพาะข้อความที่ว่าทำคอนเทนต์ได้กระจอกมาก ทำเป็นนักข่าวถามกันเองกระจอกว่ะ หาคอนเทนต์ตัวเองไม่มี เอาของคนอื่นมาทำเพื่อเศษเหรียญของไอ้มาร์ค คอมเมนต์นี้ไม่เพียงแต่พุ่งเป้าไปที่นักข่าวผู้ตั้งคำถาม แต่ยังโยงไปแตะชื่อบอสบิ๊กในลักษณะลดทอนคุณค่า ซึ่งหลายคนมองว่าเป็นการแสดงออกที่ไม่สมควรและเกินเลย เพราะทำให้ประเด็นที่ควรถกกันด้วยเหตุผลเรื่องศิลปินและวง กลับกลายเป็นการโจมตีส่วนบุคคล เสียงสะท้อนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับการใช้คำหยาบคายเช่นนี้ โดยบางรายถึงขั้นบอกว่า ผู้หญิงที่เขียนคอมเมนต์ดังกล่าว ไม่สมควรพูดคำนี้ออกมาเลย เพราะทำให้ตัวเองดูขาดวุฒิภาวะ และขาดการศึกษาในสายตาคนทั่วไป เรื่องราวครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของวงการบันเทิงลูกทุ่งหมอลำที่ไม่ได้มีเพียงเสียงเพลงบนเวที แต่ยังเต็มไปด้วยศักดิ์ศรี การเมืองในวงการ และแรงกดดันจากสังคมออนไลน์ที่พร้อมจะขุดคุ้ยทุกฝีคำ ท้ายที่สุด ดราม่านี้อาจจบลงแค่การถกเถียงออนไลน์ แต่ความทรงจำและรอยแผลของมันจะยังคงอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์วงการหมอลำไปอีกนาน ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่ติดตามความเคลื่อนไหวในครั้งนี้ โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมและติดตามข่าวสาร พร้อมร่วมส่งกำลังใจให้ศิลปินทุกคนได้เดินหน้าบนเส้นทางที่เหมาะสมต่อไปครับ